ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี สิบสอง ราศีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ มาดูดวงดาวเสาร์ย้ายราศีนะครับ พักองศาถอยหลังมาทับราหูคู่มิตรใหญ่นะครับ มาดูกันราศีต่อไปหรือลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีมิถุนนะครับ ส่วนราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ส่วนลัคนานะตามเวลาตกฟากตามเวลาเกิดนะครับ มีลัคนาอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับ ดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือน มรณะนะครับนะช่วงที่ผ่านมาจรอยู่เรือนกัมมะ และดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนกัมมะทับลัคนานะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่างานดีนะครับ ดวงดาวค่อนข้างจะเกื้อหนุนดวงชะตานะครับ ดวงได้โกมุตเกณฑ์นะครับ และดวง นระอุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีนะครับ ทำให้ดวงชาวมิถุนดวงดีขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าดาวเสาร์เดิมเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาช่วง สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาเนี่ยนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมของใครเป็นดาวที่ดีนะครับ เป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชค จรเข้าเรือนกัมมะก็ทำให้มีงานเข้ามาเยอะนะครับ แต่งานก็จะหนักจะเหนื่อยหน่อย เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ ดาวโทษทุกข์นะครับ บางคนที่ผ่านมาอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะ หรือโรงงานมีปัญหา ยิ่งถ้าดาวเสาร์เดิมใครอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีจรก็เรือนกัมมะเลยนะครับ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนกัมมะทับลัคนาแปลว่าเปลี่ยนงานแล้วดีนะครับที่ผ่านมาถ้าใครเปลี่ยนงานแล้วอาจจะดีขึ้นนะครับ หลัง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับ ดาวเสาร์จรทับราหูคู่มิตรใหญ่จรอยู่เรือนสุภะนะครับ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับ หรือด้านต่างประเทศนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ดาวคู่มิตรใหญ่จรอยู่เรือนสุภะสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ก็ทำให้เจ้าชะตามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ หรือเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายนะครับ หรือเพื่อน ที่มีอำนาจมีบารมีก็มาเกื้อหนุนดวงชะตาเจ้าชะตานะครับ นะถ้าดาว ดาวราหูเป็นเกษตรด้วยนะครับ ก็ทำให้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะมีความเจริญก้าวหน้า มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ แถมดาวพฤหัสทับลัคนาก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านธุรกิจการงานนะครับ จะมีคู่ค้าหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าดาวเสาร์กับดาวราหูเดิมดีหรือจรมาดีนะครับ เช่นดาวเสาร์ราหูเดิมเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคนะครับ หรือจรมาเป็นสีเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับ นะเพราะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่สัมพันธ์ดีกับลัคนาจะทำให้ญาติสนิทมิตรสหายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะ ทำให้การงานการค้าด้านต่างประเทศนะครับ หรืองานซื้อมาขายไปนะ งานนำเข้าส่งออกงานด้านการเกษตร รับเหมาก่อสร้างนะครับด้านประมงจะมีงานเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ จริงๆแล้วงานดีเงินก็ต้องดีนะครับนะโดยเฉพาะเดือน ช่วงการเงินดีมากนะครับช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับเพราะดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคจรเข้าเรือนการเงินตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับ และดาว พุธนะครับดาวคู่ธาตุน้ำจรเข้าเรือนการเงินในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับแปลว่าการเงินการทองจะไหลมาเทมาเหมือนน้ำนะครับได้เงินจากการลงทุนจากการทำมาค้าขาย หรือได้เงินจากลูกหลานบริวารหรือลูกน้องช่วยให้ธุรกิจการงานก้าวหน้าทำให้มีเงินเข้ามาเยอะนะครับ โดยภาพรวมถือว่าการเงินเลยดีเดียวเถอะเพราะว่าดาวพฤหัสทับลัคนาเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้ดวงนระอุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีนะครับ อุดมแปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับดาวพฤหัสทับลัคนา นระเกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ถือว่าเป็นดวงที่เข้มแข็งมากนะครับชาวมิถุนเป็น ปีที่ มีความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะครับการเงินการทองจะดีที่สุดก็ช่วงตุลาถึงธันวาคมเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัส กัมมะเข้ากระดุมพระปัตตนิกระดุมพระก็แปลว่าได้เงินจากคู่ค้าหุ้นส่วนหรือได้เงินจากการทำงานเข้ามาเยอะนะ ความเป็นมหาอุดเนี่ยแปลว่ามากมายมหาศาลนะครับได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำสามเดือนเนี่ยนะครับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นจังหวะโอกาสทองของชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่หลังพฤษภาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า รับเต็มๆนะครับชาวมิถุนจะกลายเป็นมหาเศรษฐีนะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ นะอดทนรอคอยนิดนึงนะครับ จะร่ำรวย และยิ่งใหญ่นะ ไปดูเรื่องอการ การงานการเงินถือว่าดีนะครับนะ ก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับเรื่องความรักคู่ครองนะครับ ความรักคู่ครองดาวพฤหัสดาวเจริญปัตนิทับลัคนานะครับได้โกมุตเกณฑ์และนระอุดมเกณฑ์ก็ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามนะครับ ปัตตนิก็แปลว่าเพศตรงข้ามนะเป็นประเกษตรก็จริงก็เข้ามาทับลัคนาก็แปลว่า เจ้าชะตาจะได้รับการเอาอกเอาใจใส่จากคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนเป็นอย่างดีนะครับนะ ชีวิตมีความสุขสมหวังมีความอบอุ่นนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการมองโลกในแง่ดีดาวพฤหัสทับลัคนาก็ทำให้เจ้าชะตา มองโลกในแง่ดีมีความสุขนะครับ นะแต่คนโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบรักนะครับนะโดยเฉพาะดาวพฤหัสอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนดีมีศีลธรรมมีการศึกษาดีนะครับ อาจจะคนที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างมาหรือเป็นคู่ของคนอื่นมาก่อนนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นประเกษตรนะครับ ยิ่งดาวพฤหัสใครเดิมอยู่ เรื่องคู่เนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีเดิม ถ้า กุมลัคนาในพื้นดวงเดิมเนี่ยนะครับหรือจรอยู่เรือนปัตตนิในพื้นดวงเดิมนะครับ ถ้าดาวพฤหัสจรก็มาเป็นสีทับลัคนาเนี่ยนะครับมีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวมิถุนนะครับผ่านความลำบากที่ผ่านมานะครับ นะเรื่องคู่ดาวปัตตนิวินาศในปปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับถึงพฤษภาปีหกแปดอาจจะมีบางคนอาจจะมีปัญหากับคู่นะครับ บางคนอาจจะเลิกกันงอนกันนะครับแต่ก็จะกลับมาดีกันนะครับใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันนะครับก็จะกลับมาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับ ถ้าคู่คนไหนที่ไม่กลับมาตั้งแต่มีปัญหาแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีคนใหม่เข้ามานะครับคนโสดมีความรักที่สดใสนะครับได้พบรักกับคน ที่มีการศึกษาเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างเข้ามานะครับบางคนอาจจะได้คู่ต่างชาตินะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพไม่ต้องห่วงนะครับหายห่วงเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ ดาวพฤหัสดวงเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับและดาวบาปเคราะห์ใหญ่ก็ไม่ได้มาสัมพันธ์กับลัคนาของ ชาวมิถุนนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะไปแล้วชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครสนใจช่วงนี้ก็จัดโปรดูดวงนะครับลดครึ่งราคานะครับสู้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ